อุ๊ยทาปากแป๊บ อุ๊ย สกอยต้องเป็นแบบไหนแล้วแก พอดีวันนี้นะมีนัดแข่งรถด้วยนะแก มีใครอยากจะไปแข่งรถกับฉันไหมว่าปากสกอยต้องแดงๆใช่ไหมล่ะคิ้วต้องโตๆแบบนี้ก็นะ
แบบ
แบบนี้เลย
งั้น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 
ขับไปเลยจ้ะพี่จ๋า
ซิ่งไปเลย
และแน่นอนงานของพวกเราก็คือทำให้ชาวบ้านนั้นรำคาญสนุกจัง
สนุก หืม
โอ้ยหลานอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เฮ้ยนั่นมันลูกหลานใครกันน่ะไม่น่ารักเลยนะขับรถแบบนี้น่ะมันสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นนะนั่นน่ะแกน่ะดูไว้นะห้ามไปทำแบบนี้เป็นเด็ดขาดแล้วก็ห้ามไปคบพวกนั้นด้วยยาย
การ นี่ จ้า เฮ้ยเฮ้ยจะแซงแล้วงั้นงั้น
งั้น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 ฉันไปก่อนละฉันสุดยอดไปเลย
ขับเบาๆดิเอ็กกี้แกเนี่ยขับเร็วชะมัด
เอ้ยตำรวจน่าจะมาจับพวกมันให้หมดเลยนะเนี่ยดูเหมือนว่ายายของฉันจะไม่ชอบสกอยมากๆเลยนะ
นี่มะลิ
แกห้ามไปเป็นอะไรแบบนั้นเป็นเด็ดขาดนะถ้าเป็นแบบนั้นฉันตายแน่ๆเลยยายหนูไม่เป็นแบบนั้นหรอกหนูตั้งใจเรียนจะตายหนูก็รู้จักพี่เขานะพี่คนเสื้อแดงๆน่ะอยู่ข้างห้องเราเองพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนแล้วกันนะ
เลย อืม อืม
ฉันหายห่วงได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยหลานรักของฉันคงไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกดูเหมือนว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นโอ้ยวันนี้ลืมชวนยายมะลิมาเป็นสกอยด้วยกันเลยฮัลโหลแกคืนนี้ไปเป็นสกอยด้วยกันไหมมะลิยายแกไปไหนแล้วอะ
แต่ หืม
โทรมาแล้วพี่เอกกี้โทรมาแล้วจะไปดีไหมนะรับสายดีกว่าอุ้ยถ้ายายรู้ต้องตายแน่ๆแต่ก็อยากจะไปบ้างนะฮัลโหลฮัลโหลพี่เอกกี้ฉันเองนะมะลิตอนนี้ยายของฉันนอนแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกแล้วกันนะแล้วให้ฉันไปเจอที่ไหนหรอ
ฉัน
โอเคโอเคส่ง location มาเลยโอ้ยตรงนี้นี่เองตายละคืนนี้ฉันต้องแอบออกไปแล้วแหละอืมคุณยายคงจะไม่รู้หรอกนะเฮ้ยหลับอยู่เลยค่อยๆย่องออกไปดีกว่ายายนอนหรือว่ายายกรนหรืออะไรกันเนี่ยฮะโอ๊ยตกใจหมดเลยแอบซ่อนดีกว่าแบกไปเข้าห้องน้ำเหรอปะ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 โอ้ยโล่งอกไปทีจะออกไปข้างนอกแล้วนะบ๊ายบายแล้วฉันก็ออกมาได้แล้วทุกคนฉันน่ะอยากจะลองเป็นสกอยมาตั้งนานแล้วโชคดีพี่สาวข้างห้องนั้นชวนฉันไปนั่นก็คือพี่เอกกี้นั่นเองออกมาได้ไงเนี่ยคุณยายแกไม่ว่าหรอเก่งชะมัดเลยนะอย่าบอกนะว่าแอบออกมาน่ะอ๋อใช่ถ้าไม่แอบออกมาหนูจะได้ไปกับพี่หรอไปกันเถอะก็แบบว่าชีวิตของพี่มันเท่ดีนะคุณยายคงไม่รู้หรอกเพราะว่าหนูน่ะบอกว่าหนูเป็นเด็กดีแล้วก็นอนแล้วแหมเป็นเด็กฉลาดดีนะเนี่ยไปไปขึ้นรถมาซิ่งเลยจ้ะโอ้ยอย่าซิ่งนักนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะพาไปเจอเพื่อนของฉันต้อนรับเข้าแก๊งเลยซิ่งเกินไปแล้วโอเคแกถึงแล้วมาลิเข้ามาได้เลยเดี๋ยวไปเจอเพื่อนพี่ๆกันนะว่าแต่งตัวแบบนี้ไม่เข้ากับการเป็นสกอยเลยไม่ต้องกลัวฉันล็อกไว้เฉยๆน่ารักจังเลยฉันจะเลือกใครดีนะ
ดูเหมือน โอ้ย อ้าว
ทุกคนแกฉันมีน้องใหม่มาต้อนรับเข้าแก๊งสกอยของเราจ้า
โอ้ย
หล่อว่าดีนะจ๊ะสาวน้อยอุ๊ยดูเป็นสาวน่ารักตุ้งติงตุ้งติงจังเป็นสกอยต้องแต่งหน้าแรงๆจัดๆนะจ๊ะก่อนนะฉันก็เลยคิดว่ากลางคืนนี้นะเราจะออกไปซิ่งรถพาเด็กใหม่นะไปแต่งตัวแต่งหน้าใหม่กันดีกว่าเนอะสวัสดีนะหนูชื่อว่ามะลินะเพิ่งเคยเป็นสกอยต้องห่วงเลยนั่นไงมีน้องใหม่มาพอดีเลยสองคนน่ะงั้นก็ขึ้นรถกันได้เลยนะพวกเราเนี่ยจะพาน้องๆซิ่งไปเลยดูเหมือนว่าคืนนี้พวกพี่ๆจะพาฉันไปแต่งหน้าแต่งตัวนะอยากไปกันได้เลยงั้นงั้นงั้เบาๆพี่เบาๆโอเคก็ถึงที่แต่งหน้าแต่งตาแล้วแหละคืนนี้เราเดี๋ยวจะไปแต่งตัวให้น้องๆกันนะจ๊ะให้เหมือนสกอยไปเลยลิกับวานิลานะจ๊ะโอ้โหสาวสกอยหน้าใหม่แต่ว่าฉันก็ว่าน่าจะสนุกดีนะเนี่ยว้าว
โอ้ ไม่ โอ้ย เอา bye มา เออแต่ เอาล่ะ
สกอยสาวน้อยนะต้องทาแก้มแดงๆแบบพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะแบบนี้เหรอคะนี่เนี่ยนี่เนี่ยถูกต้องแล้วจ้ะสกอยก็ต้องเขียนคิ้วทาปากแล้วก็ต้องปากแดงด้วยนะจ๊ะแบบนี้เลยว้าวเลิศสนะ
ตึบตึบ ถูก โอ้
แต่งหน้าจัดมากๆเลยนะคะเนี่ยเย้เดี๋ยวจะพาไปแข่งนะเอ๊ะว่าแต่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยไหมคะก็ต้องเปลี่ยนสิจ้าไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่าเนาะเอาล่ะที่นี่คือสนามแข่งรถนะจ๊ะพวกเราเนี่ยเป็นมือใหม่ใช่ไหมฉันจะให้สกอยอย่างพวกเธอเนี่ยซ้อนท้ายพี่ๆเขาแล้วกันนะใช่แล้วเราก็ต้องขับรถเสียงดังๆให้ชาวบ้านเขารำคาญนะชอบมากๆเลยจังหวะนี้ช้าๆเย้ดูเหมือนว่าวันนี้ฉันแอบยายออกมาทำบ้าอะไรเนี่ยคิดผิดหรือเปล่าวะเว้ยขับช้าๆดิพี่
ค่ะ
โอ้ทำไมมันน่ารำคาญขนาดนี้พวกเด็กพวกนี้น่ะนี่แกโทรหาตำรวจด่วนเลยฉันกำลังโทรอยู่นี่ไงแกน่ารำคาญชะมัดเลยฮัลโหลค่ะคุณตำรวจคะพอดีว่ามีเด็กแว้นที่ไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ขับรถแข่งกันอยู่น่ารำคาญมากๆเลยคุณตำรวจช่วยมาดูด้วยได้ไหมคะชาวบ้านเขาไม่เป็นอันอยู่อันกินแล้วค่ะมันเสียงดังหนวกหูฉันโทรแจ้งเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวก็มาดูเหมือนว่าชาวบ้านนั้นไม่ค่อยโอเคกับเด็กแว้นแล้วก็สาวสก๊อยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันวุ่นวายไปทั่วอย่าให้ฉันรู้นะว่าลูกหลานใครน่ะตอนนี้รำคาญสุดๆไปเลยนะดูเหมือนว่าจะเป็นหลานยายจำปาด้วยนะยายจำปาข้างๆบ้านเราเนี่ยนะก็เออสิใครพูดถึงฉันหรือเปล่าฉันเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลานยายจำปาน่ะจะไปเป็นสกอยเมื่อกี้แกพูดถึงฉันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้แกพูดถึงหลานฉันนี่นาหลานฉันไม่มีวันเป็นสกอยหรอกนะฉันจะบอกให้เฮ้ยแกเชื่อแกหลานแกนั่นแหละไม่ดูเลยฉันเห็นมากับตานั่นหลานยายจำปาแล้วแหละไอ้กันไม่รู้จักว่าหลานตัวเองเป็นสกอยไปดูดีๆแล้วกันนะตอนนี้พวกฉันแจ้งตำรวจไปแล้วไม่จริงหลานฉันเป็นคนดีแบบนี้ทุกทีเลยไปดูแล้วกันนะว่าหลานตัวเองน่ะอยู่บ้านหรือเปล่าไอ้พวกนี้ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไปไปเลยนะอย่าให้ฉันได้ยินแบบนี้อีกไม่มีทางหลานฉันไม่มีวันเป็นแบบนั้นเฮ้ยพวกชาวบ้านนี่ปากดีจริงๆถ้าหลานฉันไปเป็นสกอยนะฉันตีจนตายแน่ไหนไหนอืม
แก แก และ โอ้ย หรอ โอ้ หืม หืม เฮ้ย เอ๊ะ แหละ เออ เอ๊ะ
ก็นอนอยู่นี่นะไอ้พวกชาวบ้านนั้นปากร้ายชะมัดเลยอะ
หืม
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะยายอืม เมื่อคืนน่ะหนูทำการบ้านทั้งคืนเลยนะจะเสร็จก็ตีหนึ่งครึ่งหนูก็เลยทำจนเสร็จเลยค่ะไม่มีอะไรหรอกหลานอ่านหนังสือเหรอจะสอบแล้วสินะนอนต่อเถอะยายไม่กวนแล้วนะได้ค่ะยายทำไมหน้ามันแดงถามมันดีกว่าไหมวะเออหรือว่าจะไม่ถามดีถ้าไม่มีอะไรแล้วมาลิขอนอนต่อได้ไหมคุณยายคุณยายมีอะไรหรือเปล่าอยากจะถามอะไรไหมอืมฉันก็อยากจะถามแหละฉันขอถามหน่อยว่าทำไมแก้มแกแดงแบบนั้นล่ะฮะแกไม่สบายหรือยังไงนั่นน่ะเออเออใช่ใช่ใช่เมื่อคืนหนูกินมะเขือเทศมันก็เลยแก้มแดงก็ก็ไม่มีอะไรนะยายจริงเหรอเออหนูขอนอนก่อนแล้วกันนะ
กว่า อ๋อ อืม เออ เฮ้ย
ค่อยโล่งอกทีนะชาวบ้านนี่ปากเสียชะมัดเลยนอนต่อเถอะหลานเกือบไปแล้วไหมล่ะเราคิดว่าฉันจะยอมแพ้งั้นเหรอละถึงเวลาที่จะต้องไปอีกแล้วเฮ้ยแน่ถอดชุดออกแล้วเซ็กซี่ชะมัดเลยเหมือนว่าฉันจะออกข้างหน้าประตูไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วฉันจะต้องโดดกำแพงนี้ไปเย้ฉันจะไปเป็นสกอยแล้วและแล้วฉันก็จะกระโดดแล้วนะทุกคนนี่มันสนุกชะมัด
อ๋อ ดู อืม
โอ้ยเออแกโดดลงมาเลยเหรอเนี่ยแต่แต่คุณยายแกไม่ว่าหรือไงฮะนั่นนะฮะพี่เอกกี้ขอบคุณที่มารับนะยายฉันน่ะไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะกระโดดลงมางั้นก็รีบขึ้นมาเพื่อนของฉันรอแล้วทาปากแดงๆด้วยล่ะจัดไปค่ะน่าสนุกจังเลย
แต่ เย้ เออวันนี้ต้องหาหลักฐานไปจับสกอยแล้วก็นักซิ่งให้ได้เลย
เอ๊ะ
นี่ไงนี่ไง เจอแล้วเสร็จฉันแน่พวกสกอยโหลิปสีแดงซะด้วยไหนขอลองทาสิไม่ได้ไม่ได้ต้องไปจับมันก่อนคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการก็คือกำจัดพวกแกทิ้งซะฮุเล่ฮุเล่วันนี้เราจะให้สาวๆแข่งรถกันนะจ๊ะสาวสกอยทั้งหลายพร้อมหรือยังจ๊ะ
นี่
พร้อมแล้วจ้า อยากจะอยู่ในสกอยก็ต้องแข่งกันนะจ๊ะเจ๋งมากเลยบิดรถโชว์เลยนี่นะตอนนี้เสียงดังรำคาญมากๆเลยอ่ะพวกแกดูสิอะไรกันนั่นมันพวกสกอยนี่นะตำรวจเมื่อไหร่จะมาน่ะ
โอ้ เฮ้ย อะไร อืม ผมมาแล้วครับพร้อมจับตัวครับผม
หัวหน้าจับมันเลยดีกว่าไหมคะ
แน่นอนครับพวกเราจับพวกผู้ชายกันก่อนนะพวกนั้นมันทำให้หนวกหูชะมัดเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
เฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยพวกเรารีบหนีกันแล้วเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอา โอ้ยเอาไปแล้วคุณตำรวจว้ายตำรวจมาพวกแกตำรวจมา
เฮ้ย เฮ้ยฉันไม่อยู่แล้วนะ
ตายแล้วทำยังไงดีรีบไปดีกว่าอ้าย
เอ้าเฮ้ย
หายไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยรีบจับพวกนี้เลยงั้นเดี๋ยวมันจะหนีไปก่อน
ไม่นะไม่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 นะไม่เอาหนูไม่อยากโดนจับคุณยายจ๋าช่วยด้วยเออน่ารักจังเลยหลานยายเอ๋ใครโทรมานั่นน่ะเอ๊ะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยายจำปาเองจ้าฮะและและหลานฉันโดนจับงั้นเหรอคุณคุณตำรวจค่ะหลานฉันไปทำอะไรผิดเนี่ยเอ้
ไม่เอา ให้
ยตายเหอะนี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอและหลานฉันไปเป็นสกอยงั้นเหรอเฮ้ย
ทำไม
แกทำให้ฉันผิดหวังขนาดนี้เนี่ยฉันจะตีให้ตายเลยคอยดูเถอะ
ยายจ๋า
ปล่อยหนูไปเถอะนะหนูกลัวแล้ว
เมื่อไหร่จะมา
คุณตำรวจค่ะ
โอ้ก็ไปขับรถเสียงดังวุ่นวายชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งจับสิยังตามจับมายังไม่หมดนะเนี่ยเดี๋ยวรอญาติมาประกันตัวก่อนนะ
นี่
เมื่อไหร่ยายหนูจะมาน่ะ
อืมไหนหลานฉันอยู่ไหนยายมะลี
เอ๊ะหลานฉันจริงๆด้วยตายแล้วโดนจับจริงๆเหรอเนี่ย
ยายหนูขอโทษ
หน่อยแกนี่มันโกหกฉันชั้นดีเลยนะเฮ้ยถ้าฉันไม่มาประกันตัวแล้วแกจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ไปกลับบ้าน
แล้ววันนั้นฉันรู้สึกผิดมากๆแต่คุณยายก็กลับไปก็ไม่พูดอะไรสักคำแค่บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันนะเรื่องที่แล้วมามันก็แล้วไปนะอย่าไปทำแบบนั้นอีกโอเคไหมคุณยายคุณยายไม่ตีหนูเลยเหรอหนูรักคุณยายจังหนูจะไม่ทำอีกแล้วเออมันคงเป็นบทเรียนแล้วสินะและแล้วละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะดูเหมือนว่าคุณยายเนี่ยก็จะไม่ตีหลานเลยเพราะว่าเนี่ยอยากจะให้หลานน่ะได้สำนึกแล้วก็รู้สึกผิดเองแล้วเรื่องเราก็จบลงไปด้วยดีสวัสดีนะคะทุกคนเจอกันวันพรุ่งนี้อีกครั้งบ๊ายบาย
Candy Pinky.